อันนี้ จำได้ไหมครับ แยกต้นตาล แยกต้นตาล สี่แยกไฟแดงนี่นะดู สี่แยกไฟแดง มาตรงนี้ปั๊บ เจอแล้วด่านสภ.พลเดี๋ยวภาพไปเบิ่งครับเกิดความสงสัยครับผม ว่าสภ.พลนี้ตั้งด่านถูกต้อง ตามกฎระเบียบของสตช.ที่วางไว้ไหมครับผม1 2 3ข้างสามเลนเดี๋ยวนะ นี่ข้างสามเลน ข้ามสามเลนปล่อยไว้ ให้เหลือช่องทางรถทางเดียวสภ.พลครับสภ.พลสภ.พลนะจ๊ะ ร้อยตำรวจ เอกไพบูลย์ อาจอีหยังอาจปาสาบ่ ผู้ใดควบคุมด่านเนี่ย
759 759
พี่หัวหน้าด่านอยู่ไหนครับพี่
ด้านหลังครับเชิญไปด้านหลังเลยครับพี่ด้านหลังหัวหน้าด่านอยู่ด้านหลังครับ
ครับผม อยู่ด้านหลังใช่ไหมฮะ
ด้านหลังนะครับอยู่ตู้ยามครับพี่เชิญเลยครับเชิญเลย เชิญเลยครับ
เจ้าว่าจะเชื่อเราคอยไปอยู่แล้วล่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย คุยกับหัวหน้าด่านเลยครับ
ทำงานไปครับทำงานไป
ทำอยู่แล้วทำอยู่แล้ว
ทำงานไป
ทำอยู่แล้วพี่ทำอยู่แล้ว
สงสัยครับลงมาสงสัยว่า เปรียบเทียบปรับอยู่นี่ มีพนักงานสอบสวนหรือไม่ครับผมเราจะมาดูกัน นะ เดี๋ยวจะไปขอพบหัวหน้าด่านนะจ๊ะ อันนี้ประชาชนโดนใบสั่งที่นี่แล้วมาเปรียบเทียบปรับที่นี่เลยนะครับ มาเปรียบเทียบปรับที่นี่เลย มาดูครับ น้องถืออีหยังล่ะ ถืออีหยังถืออีหยัง
ฮะ
ถืออีหยังออกไรสดได้บ่ถืออีหยัง
ดัดแปลงรถ
ดัดแปลงอีหยัง
เป็นตู้
ไอ้เขียนใบสั่งแล้วก็ปรับนี่เลยบ่
แม่น
ถือ
ผมพร้อมปั๊บเพราะว่าผมถือมาหลายด่านแหละไอ้พวกไฟแดงไฟแดง
อันนี้ป้ายแดงบ่
แม่นเขาบอกห้ามเรียน
เอาแล้วยังเว้น จักรอยล่ะ
200
ฮะ
200
เสียหนีเลย
เสียเลยผมเพราะว่าเขาบอกว่าออกไปเจ็ดอ่ะมันสิใส่ได้7 มื้อ ผมไปถือด่านอยู่สุรินทร์
เราได้เก็ตมือเขาไปจ่ายทั้งอื่นก็ได้เด้ล่ะ
เนี่ยผมเพิ่งสิถือว่าเมื่อวันที่20เขาบอกว่าใบเสร็จอ่ะมันใส่ได้
มันเกิน7 มื้อไปฮั่น
ย่างเพิ่ง
อ้าวว่าฮั่นเกิน7 มื้อเขาก็จับได้อีกกันแล้วเฮ็ดผิดเออ
จับอีก เพราะว่าไปเขาบอกว่าไอ้ด่านนั่นน่ะเขาบอกว่า จ่ายไปแล้วไปเสร็จเนี่ยใช้ได้7 วัน
เออ
ผมเพิ่งสิจ่ายได้วันที่20
เป็นไปมีความมีเห็นในไอ้มีประเทศเฮาเนี่ยมันมีด่านหลายๆนะ
เนี่ย
มันคิดว่าไง มันดีกับประชาชนบ่
มันก็ดี
การตั้งด่าน มันก็ดีเจตนาเพิ่นก็ดีเนาะแต่ว่าอาจถ้ามีหยังแอบแฝงอ่ะมันก็แม่นบ่ถ้าเจตนา
เนี่ย
ดู รถสัญจรไปมาว่าผิดกฎหมายอีหยังมันก็ดีอะเนาะ
ครับ
แต่ว่าอ้ายว่ามันนี่มีอีหยัง ลึกๆที่แฝงอยู่ในการตั้งด่านบ่แม่นบ่
ครับผม
โอเคไปเสียเลยลาไปเสียรถ
โดนทุกมือ
พี่สอบถามหน่อยครับผม พี่
ครับเดี๋ยวเกียรติตรงนี้เป็นเกียรติ
สอบถามหน่อยครับ
ปฏิบัติหน้าที่
ฟังก่อนไม่หัวหน้าด่านคือใครพี่ถามหน่อยอยู่ที่ไหน
ใช่ครับ ร้อยตำรวจเอกไพบูลย์ครับภาษา
ไม่อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
อยู่ไหนครับ
เกียรติเทียบปรับครับเจ้าที่ร้อยเวรครับ
ถนนทางหลวงอ่ะผมอยู่ไหนผมก็อยู่ได้หมดเนี่ย อยู่ได้หมดอยู่ได้หมด อันนี้เป็นที่สาธารณะครับมันอยู่ได้หมดแหละ พี่ ควบคุมด่านใช่ไหมพี่
นิดนึงนะครับ
ใครควบคุมด่านครับ
ระวังนิดนึง
ขอสอบถามนิดนึงพี่ร้อยตำรวจเอกไพบูลย์ใช่ไหมพี่ สอบถามนิดนึงพี่ สอบถามนิดนึงครับ
เดี๋ยวผมทำงานอยู่นะครับ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวว่างเดี๋ยวสอบถามหน่อยนะ
ผมทำงานอยู่นะครับ
ได้
สอบถามเรื่องอะไรครับ
สอบถามเรื่อง การเปรียบเทียบปรับพนักงานสอบสวนนะมีไหมครับอยู่เนี่ย
อ๋อตอนนี้เขาปรับเป็นวินัยนะครับ
เขาปรับอยู่ที่ไหน
ปรับเป็นวินัยใช่ไหมครับ
ปรับเป็นวินัยครับไม่ผมเป็นเจ้าที่รัฐปรับได้ครับ
ปรับ
ใช่อยู่ใช่อยู่
ครับผมพอเข้าใจไหมครับไปศึกษา
แต่เราต้องไปถามถึง
ระเบียบนิดนึงนะครับ
ส่วนแบ่งการส่วนแบ่งที่เข้าเทศบาลหรือไม่แค่นั้น
ครับ
ได้ดีกว่า พี่มาจากไหนครับ
เจ้าที่ถามข่อยยังข่อยกับบ้านข่อยอยู่นี่
โอเคครับผมทำงานตามหน้าที่นะครับ
เจ้าก็เฮ็ดไปเลยงานน่ะ เจ้าเฮ็ดไปรถ
พี่ไม่อย่าให้เกะกะนะครับ
โบเกะกะดอกครับถนนสาธารณะผมอยู่ไสก็ได้
ได้
ถนนสาธารณะเนี่ยผมอยู่ไสมันเป็นอีหยังครับมัน
ผมยังไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยนะครับ
ผมก็ไม่ได้ว่าหยังเจ้าไปเฮ็ดงานเจ้าไปเฮ็ดงานรถ
แต่เจ๊กาทุกเจ๊กาตัวนั้น
อยู่ไสก็ได้เบิดละครับถนนหลวงอ่ะ
ถนนหลวงมัน
มันผิดมันขวางตรงไหนเนี่ยข่อยยืนอยู่เนี่ย
ชิดซ้ายแนะนำให้ชิดซ้าย
ถ้ามันต่ำอ่ะมันต่ำตำรวจตายก่อนผมแล้ว
พูดดีๆนะพูดดีๆ
ครับผม การนะครับการปรับเป็นพินัยอ่ะ ติ๊ก การปรับเป็นพินัย ใบสั่งอ่ะมันก็ต้อง ใบที่เขาอะไรนะ ใบที่เขาจะมีสิทธิ์อ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใบแจ้งสิทธิ์
ใบแจ้งสิทธิ์อ่ะ
ใบแจ้งสิทธิ์การปรับเป็นพินัยต้องให้เขาเขียนใบสั่งก็ต้องให้ใบแจ้งสิทธิ์ให้กับเขาในการ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
มีไหม
ไม่เห็นเขาถือมาครับ
ถามผู้กองมีนะ
ผู้กอง สอบถามนิดนึงครับใบแจ้งสิทธิ์แนบกับใบปรับมีมาด้วยไหมครับ
นี่ชาวบ้านที่
มีมากับใบสั่งอ่ะครับผมใบแจ้งสิทธิ์อ่ะ
มาเลย มาทุกคน
มีไหมผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
มีคุณต้องให้เขามาดิครับ
คุณเขียนให้
ต้องให้ เขาถือ
ประชาชนอ่ะ
ใบแจ้งสิทธิ์ให้เขาด้วยครับถูกไหมเพื่อเขาไปชำระที่อื่นหรือว่าอะไรพวกนี้
ต้องจบนะครับผมตอบแล้วครับ
ว่า
ผมตอบแล้วว่ามีครับ
ตอบแล้วว่ามี
มีคือว่าให้ประชาชน
แต่ไม่แสดง
ไม่กับชาวบ้าน
แล้วจะให้ผมเชื่อได้ยังไงครับ เหมือนกับที่ โบกรถผมถามหาใบอนุญาตผมบอกว่ามีเชื่อผมไหมครับ
พี่นะครับ
ฮะ
ไม่เชื่อแล้วแต่พี่นะครับผมทำงานอยู่นะครับพี่
อ้าว
รบกวนนะครับ
รบกวนบางไหนเดี๋ยวนี้
ประชาชนนะถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ถามหาใบอนุญาตขับขี่นะบอกว่ามีแต่ไม่ นำมาแสดง เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องของเขานะครับ นะ ใบแจ้งสิทธิ์ครับ
มีครับผม
ก็แค่นั้นแหละก็ขอดูแค่นั้น
ดูได้เลยครับตามที่นะครับ
ทำไมครับ
ใบแจ้งสิทธิ์ต้องแนบมาไม่ใช่เหรอครับ ต้องแนบมาการชำระไม่ใช่เหรอครับ
บอกคุยเจ้าก็เห็นงานรถ
เหตุงานไปผู้กองเหตุงานไป
เห็นงาน บอกคุยเจ้าก็เห็นงานรถ
เหตุงานไป
ชัดเจนนะครับ
ไป
เจ้าก็แต่งเครื่องแบบเจ้าก็เฮ็ดงานไปตัวเจ้าดิมาคุยกับข่อยเฮ็ดหยังเจ้าก็
ครับ ครับ
ครับเวลาไป
เออ
ที่ถ้าไม่แต่งไม่ได้ครับ
ดูการเขียนใบสั่งมันก็ มาดีครับ บอกว่าด้วยการปรับเป็นยังไง แต่
บ่เราบ่ฮู้เราบ่ฮู้แล้ว
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ มาทางนี้
มานี่เดี๋ยวที่หาว่าไปกวนอีก
เดี๋ยวจะหาว่าผมขัดขืนจราจร โอเคขอบคุณครับ ที่ข้อชี้แจง
ถ่ายได้ไหมพี่ถ่ายดูได้นะ
ได้ ถ่ายได้ตอนนี้ถ่ายได้
อันนี้คือใบนี้คือใบแจ้งสิทธิ์
ใบแจ้งสิทธิ์ในการปรับเป็นวินัย
นี่คือใบแจ้งสิทธิ์นะจ๊ะ
นี่
จะมีพอเวลาตำรวจออกใบสั่งให้แล้วต้องมีใบแจ้งสิทธิ์แบบนี้นะครับแนบไปด้วย
ทำนี่
นี่มีใบแนบไปด้วย ข้างหลังไม่มีอะไรนะนี่ใบแจ้งสิทธิ์ ใบแจ้งสิทธิ์เนี่ยพี่ขอได้ไหม ไม่ได้นะ
ได้นี่
ต้อง โอเค เอ็กมีใบแจ้งสิทธิ์มาแล้วนี่
นั่นแหละเวลาเขียนก็ต้อง
แคปไว้หน่อยแคปไว้หน่อย
แนบไปนี่ให้เขา
แคปไว้หน่อย
มันต้องแนบไปกับ
แนบใบสั่ง
พอเขียนแล้วก็ต้องแนบไปกับใบสั่ง
แคปไว้นะพี่น้องแคปไว้
นะ
แคปไว้
ถ่ายเอาก็ได้ครับ
ถ่ายได้ไหม
ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับน้อง ขอบคุณมาก เป็นสภ.พลนะผม มาปรับที่ตู้นี้เลย พอเห็นกล้องแล้วก็จะออกอาการ ปวดเหี่ยวเว้ยโอ้ น้องขอเข้าห้องน้ำหน่อย ปวดเหี่ยว เหี่ยวใส่ นี่ก็นะเหี่ยวใส่ป้อมนี่ก็นะสภ.พล ปวดเหี่ยว ตั้งกันแต่เช้าเลยครับ เพิ่นบอกว่าจะให้ไปยืนขวางเพิ่นว่าท่านว่า โอ้ย ลมหนาวเนี่ย เหตุงานบ่เป็นแต่เฮ็ดแล้วบาด ลุกลี้ลุกล่น เนี่ย พี่น้อง ไฟแดงอันนี้สี่แยกไฟแดง ออกมาไม่ถึง300 เมตรเนี่ยแล้วก็มาโดนเรียกอยู่ตรงเนี้ย แล้วเวลาเรียกอะรถติดไปถึงนู่นไฟเขียวเขาก็ไม่ได้ไปชาวบ้านอ่ะ เนี่ยไปติดไปถึงนู่น เพราะตำรวจเรียกรถอยู่นี่มันก็ไปไหนไม่ได้เพราะมันติดเพราะติดเรียกเขาเรียกรถอยู่นี่เนี่ยนี่แหละครับความเดือดร้อนของประชาชน เราก็ต้องมา ถ่ายทอดให้กับสังคมได้รับรู้ ว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนแค่ไหน
มากครับด่านนี้ชาวบ้านบอกว่าตั้งวันละ3
มวน
มื้อ
เดี๋ยวมวนปุ๊บว่าเรียงตั้งด้านนะ
จราจรครับ น่าจะเป็นไอ้ป้อมแรกเนาะที่เข้าสู่คน คือ ต้อนรับผู้มาเยือน ป้อมแรกครับ ตั้งประจำ
อันนี้คือมาปรับที่ป้อมเนี่ยครับผม ไปปรับที่ป้อม นี่เลยสภ.
ป้อมนี่เหลืออยู่ประมาณน่าจะประมาณ100
เมืองพลครับผม
กว่าวันพี่
หลุดประตูเขาแล้ว หลุดประตูเขาแล้ว ลุกลี้ลุกลนครับผมทำงาน
ป้อมนี้ใบสั่งดุมากครับ
ไม่
แต่ น่าจะเหลือประมาณ100 กว่าวัน
ฝากครับผมยังไงผมก็ฝากไปถึงผู้กำกับสภ.เมืองพลนะครับผม ฝากให้ มาดูแลการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่เนี่ยครับผมฝากไปนี้แล้วกันนะเนี่ยไฟแดงตรงเนี้ยมันไฟแดงสี่แยกไฟแดงแล้วออกมานิดนึงเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นการตั้งด่านเวลาไฟเขียวทีนึงอ่ะรถติดไปถึงนู่น รถติดไปถึงข้างหลังนู่นฝากไปถึงผู้กำกับสภ.เมืองพลนะครับผมฝากหน่อยครับให้แก้ไขปัญหาตรงนี้เพราะผมได้ร้องเรียนมาชาวบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนมากจากการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ ผมได้ร้องเรียนผมได้รับการร้องเรียนมาครับผมชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนผมเคยลงมาหลายรอบแล้วลงมาสอบถามนะว่าการตั้งด่านน่ะขอให้มันออกจากสี่แยกไฟแดงได้ไหมเวลาไฟเขียวปั๊บ รถไฟเขียวออกมาน่ะเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกอ่ะรถมันติดตั้งแต่โน่นอ่ะติดเลยไฟเขียวไปอีก รถมันก็ไม่ได้ออกไปสักทีนึง ฝากไปถึงผู้กำกับนะครับผมสภ.เมืองพล ท่านชื่ออะไรก็ไม่ทราบครับผมฝากหน่อยแล้วกัน นี่ครับ ผมจะขออนุญาต กลับไปแล้วครับ ผมต้องเดินทางต่อนะครับผมเดินทางต่อเพราะเจ้าหน้าที่ เขาทำงานเขาไม่ค่อย เต็มที่ครับผม นี่สังเกตดู เจ้าหน้าที่นี่นะครับผม เป็นผู้ควบคุมด่าน แต่เขาจะลุกลี้ลุกลนนะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตเดินทางต่อนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานเขาระแวงพวกผมยังไงไม่รู้ นะ ฮะ เราก็ เดินทางต่อ ครับผม
ไลฟ์สดเลยนะ
จ้ะ โอเคพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางต่อนะครับพี่นะ เจ้าหน้าที่ทำงานไปเลยครับผมพี่ฝาก พี่มานี่นิดนึง ฝากนิดนึง พี่ เนี่ย ไอ้ตั้งตรงใกล้ไฟแดงเนี่ยพี่ผมขอเนี่ย อันนี้แก้ไขปัญหาตรงนี้ให้หน่อยนะครับเพราะว่าผมได้โดนร้องเรียนมาจากชาวบ้าน นะพี่นะ เนี่ย เพราะว่าออกมาปั๊บเวลาไฟเขียวอ่ะพี่มันติด ขอให้แก้ไขให้หน่อยครับ นะพี่นะรับปากผมไว้แล้วนะ แต่ฝากไปถึงผู้กำกับการของสภ.เมืองพลนะครับขอบคุณมากพี่ ชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนนะ ครับจากการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่นะครับครับผมเพราะว่าไฟเขียวแล้วมันไม่สะดวกออกโอเคครับผมขออนุญาตเดินทางกลับนะพี่นะครับผม
แต่ยังไม่กลับ
ฮะ
อยู่กับพี่เป็นเพื่อนพี่เขาก่อน
อยู่ก่อนตั้งกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ้าว ยังไม่กินข้าวเลยเนี่ย
กินหม่ำก่อน
ฮะ
กินหม่ำ
ยังไม่กินข้าวเลยกินหม่ำเหรอหม่ำก็ยังไม่สุก
มีค้ามีย่างอยู่ ไม่ออกมาคุยเลยเหรอ
ไม่มา
ไปบอกชาวบ้านเขาก่อนพี่บอกไม่ต้องจ่ายนี่ไปเลยแค่ 180 มันก็
ช่วยกันคือเราทำเพื่อประโยชน์สาธารณะไป เอา
ปิดยังผมปิดไลฟ์ละ
ยังจ้ะ
ไปเร็ว ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะ
ฉันบอกว่า
ปิดกล้องก่อน อันนี้จะคุยรอบนอก
เอาไปคุยรอบนอกเลย นี่ ผมจะพาดูชัดๆนะ
ผู้กองยังผู้กับ
ฮะ
กองอะตรงกับป้ายบ่
ผู้กองไพบูลย์อ่ะ ไพบูลย์ ไว้ไพบูลย์คือสมบูรณ์นี่ยังนี่แหละเนี่ยพี่น้องผมจะให้ดูชัดๆนะ สี่แยกนี้นี่แหละที่ชาวบ้านเขาร้องมาครับผม นี่เห็นไหมอยู่ใกล้ๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาเรียกตรงนี้นี่หลุดไฟแดงมาปั๊บ หลุดไฟแดงมาปั๊บ แล้วก็ครับมันก็ไม่กี่เมตรเนี่ยแล้วเวลาเรียกรถติดปั๊บทำไมไม่ปล่อยสองช่องทางเดินนี่รถแล้วก็ให้เขาเข้านี่แล้วปล่อยช่องทางเดินรถคันเดียวเนี่ยช่องทางรถช่องทางนึงเนี่ยแล้วมันจะรถมันจะติดไหมล่ะ ไม่ใช่จะเอาแต่สะดวกเฉพาะเจ้าหน้าที่ครับให้ชาวบ้านเขาได้ใช้รถใช้ถนนด้วยความปลอดภัย มวนกุ๊บบ่อเรียงต่างด้านน่ะ ว้าย พี่ นี่เห็นปะ เห็นปะ เวลาไฟเขียวมาเห็นปะ ไฟเขียวมาเนี่ย รถอ่ะมันมากคูน่ะเห็นปะ มากคูน่ะรถอ่ะเขาก็ติดเห็นปะเห็นปะเนี่ย เห็นให้รถติดปะเนี่ยเห็นปะเนี่ย เห็นปะ อันนี้สงสัยครับสงสัยกับลงมาสอบถามข้าเจ้าแต่ว่า ผู้ควบคุมด่านเพิ่นก็บ่ให้ความร่วมมือปานใด เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมทำให้รถติดทำให้รถชะลอเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นบ่พี่น้อง ความแทนที่เพิ่นสิได้ไปเพิ่นก็บ่ได้ไปเห็นไหม โอเคครับ ผมก็ ขอยุติ ไลฟ์สดเพียงแค่นี้ สวัสดีครับสภ.เมืองพล